สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตรงกันกับวันที่ แปด นะคะ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิภายในเขตพัทยานะคะ แล้วก็พื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็มีฝนตกค่ะ เมื่อคืนก็ตกหนักนะคะ ตกทั้งคืนค่ะเพื่อนๆ อากาศช่วงนี้แปรปรวนนะคะ ก็พายุเข้าประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิตอนช่วงเช้านะคะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมทะเลนะคะ ก็มีคลื่นแรงนะคะ แล้วก็คลื่นสูงค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณพัทยานะคะ แล้วก็เขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ฝนก็ตกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนตกสะสมนะคะ น้ำท่วมค่ะในเขตบริเวณ เอ่อ เขตพื้นที่ของพัทยาหลายๆที่ค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเขตพัทยาใต้นะคะ แล้วก็เขตพื้นที่หลายๆเขตนะคะ พัทยาใต้แล้วก็แถวนอกเมืองนะคะ เพื่อนๆ รวมถึง อ่า ถนนเลียบชายหาด Walking Street นะคะ ที่มาทาง Walking อันนี้ก็น้ำท่วมค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลอง อ่า ติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ หญิงออกไปทำธุระนะคะ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ติดตามข่าวสารค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันนัดหมายนะคะ ที่ หญิงจะไปฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้ก็ทาง โรงพยาบาลนะคะ ก็โทรมานะคะ ก็จะไปฉีดวัคซีนค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มี เรื่องตลกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการประสานงาน นะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะทุกคน น่ากลัวมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของภาคตะวันออกนะคะ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ รวมถึงภาคกลางนะคะ แล้วก็ทางภาคเหนือค่ะ ช่วงนี้นะคะ สภาพอากาศแปรปรวนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีพายุเข้าไทยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ตลอดด้วยนะคะเพื่อนๆนะเพื่อเป็นการเตือนภัยนะ เราจะได้เตรียมตัวนะคะ สำหรับใครที่มีบ้านนะคะ อยู่เขตบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะคะ ก็เตรียมตัวระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับอุทกภัยต่างๆนะคะ สิ อ่า อะไรที่ อ่า เราคิดว่าเอาไว้ในที่สูงได้ เราก็เอาไว้ในที่สูงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในตอนเช้าของวันที่ แปด นะคะ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริเวณเขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะไป ฉีดวัคซีนนะคะเพื่อนๆ นะคะก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาค่ะ ให้ไปฉีดวัคซีนนะคะสำหรับวัคซีนป้องกันเชื้อระบาดโควิดนะคะเพื่อนๆก็ดูสภาพอากาศนะคะฝนตกค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่จะไปจอมเทียนนะคะเราต้องอ่า ลงมาดูนะคะไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องกลับรถนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นรถบัสนะคะ เราไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับรถกันค่ะ ก็ให้ดูนะคะ อันนี้ยังน้อยนะคะเพื่อนๆตามปกติเนี่ยมันลดลงเยอะมากๆเลยนะคะตามปกตินี้จะท่วมรถเลยค่ะบริเวณนี้นะคะ ทางไปจอมเทียนค่ะเพื่อนๆ ก็ทุกครั้งที่ฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ น้ำระบายได้ช้านะคะเพื่อนๆตามปกติบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นแอ่งน้ำเลยค่ะเพื่อนๆทุกครั้งถ้าฝนตกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะก็จะเป็นแอ่งค่ะเรานะคะก็เลือกเส้นทางใหม่ค่ะเพื่อนๆเลี้ยวกลับมาทางสะพานนะคะแล้วก็ไปทางพัทยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนพญาสายสามค่ะเราลองไปทางนี้ดูนะคะเพื่อนๆจะฝนตกนะคะเพื่อนๆฝนตกอยู่ค่ะแต่ก็ ทาง อีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณมิตรยนต์ น้ำท่วมนะคะสี่แยกมิตรยนต์ค่ะตรงที่เราจะไปทาง พัทยาใต้ค่ะมิตรยนต์พัทยาใต้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ตรงสี่แยกใหญ่นะคะ ก็น้ำท่วมค่ะเพื่อนๆ ท่วมเยอะเลยค่ะ ระมัดระวังนะคะอันตรายค่ะช่วงนี้นะคะการการขับรถนะคะสำหรับคนที่มีรถเล็กๆนะคะช่วงนี้ก็ นะคะก็ระมัดระวังนะคะอยากให้เป็นรถใหญ่มากกว่าค่ะรถคันใหญ่ๆนะคะ อย่างยกสูง โฟร์วีล ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ บริเวณสี่แยกพญาใต้นะคะตรงแยกมิตรยนต์ค่ะเพื่อนๆ ดูสภาพนะคะ ไม่รู้เราจะตรงไปต่อได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะลองตรงไปค่ะถ้าไม่ได้เราคงต้องเลี้ยวกลับนะคะ ตรงนี้ไปทางพัทยา เหนือนะคะออกสุขุมวิทค่ะถ้าเลี้ยวขวานะคะถ้าตรงไปก็ไปทางพัทยาเหนือนะคะไปทางโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะเดี๋ยวเราโดนลองเอ่อ ตรงไปดูนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปก่อนค่ะ บริเวณทางด้านหน้านะคะ น้ำท่วมค่ะเพื่อนๆ คิดว่าคงจะไปต่อไม่ได้มั้งคะ เดี๋ยวเราดูไปสักพักหนึ่งค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็คือทางไปพัทยากลางค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือถนนพัทยาสายสามนะคะ น้ำเริ่มขึ้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูไปสักพักหนึ่งค่ะ คิดว่าไม่น่าจะไปรอดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา อ่า ไปโรงพยาบาล อ่า เมืองพัทยานะคะ เพื่อนๆ ใกล้ๆโรงพยาบาลเมืองพัทยา ตามปกตินะคะ ในเขตพื้นที่ของ อ่า จอมเทียน ก็งงๆนะคะ วันนี้จริงๆแล้วต้องมาฉีดที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะ แต่ทำไมเขานัดไปที่โรงพยาบาล อ่า ไม่ใช่โรงพยาบาล โรงเรียนเมือง สิบเอ็ด ค่ะ พัทยาเมือง สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็ตรงไปนะคะเพื่อนๆ แต่คิดว่าไม่น่าจะรอดค่ะเพื่อนๆ น้ำท่วมด้านหน้า อืม น้ำท่วมเนาะ ทำไงดี เดี๋ยวเราลองไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ ว่าจะไปได้ไหม น้ำท่วมอ่ะ อืม ครึ่งคันเลยค่ะ อันนี้ลดลงเยอะแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าตอน ตอนเช้าๆที่ฝนตกหนักมากๆ เพื่อนถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ก็หนักมากๆเลยมันสูงนะคะ ตอนนี้ถือว่าลดลงเยอะนะคะ แต่ดูก่อนว่าเราจะไปได้ไหม อืม อันนี้ก็เลย เลยแถว เลย อ่า โรงพยาบาลเมืองพัทยามาหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทางใกล้จะถึงพัทยากลางค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถนนพัทยาสายสามนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหมเพื่อนๆลองดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ท่านผู้ชมเปลี่ยนเส้นทางค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวหญิงกับเพื่อนๆนะคะ จะลองลองเลี้ยวกลับนะคะ แล้วก็ไปอีกบางเส้นทางนะคะ ไปเส้นทางใหม่ค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงพัทยาใต้นะคะ ก็เอ่อน้ำท่วมคิดว่าคงระดับสูงมากพอสมควรไปไม่ได้นะคะ
เนี่ยมันไปไม่ได้
เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกทางหนึ่งนะคะ น้ำท่วมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองกลับไปอีกทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าบริเวณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงให้ดูนะคะเพื่อนๆ
กลับรถค่ะ เดี๋ยวเราไปนะคะเพื่อนๆทาง เอ่อ มิตรยนต์นะคะ ตรงแยกพญาใต้นะคะ ที่เราผ่านโรงพยาบาลเมืองพัทยามาเมื่อกี้นี้นะคะ อืม ตามปกติแล้วต้องได้ฉีดตรงโรงพยาบาลเมืองพัทยานะคะเพื่อนๆ แต่นี่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาให้ไปฉีดที่ อ่า โรงเรียนเมือง สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งอยู่เลยโน่นค่ะ แถว อ่า เขาเรียกอะไรอะ เลย อ่า ทางรถไฟไปโน่นค่ะเพื่อนๆ นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ อันนี้เอา อ่า บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู อีกรอบนะคะ อันนี้ที่ทำเป็นวิดีโอไว้ ก็ตรงไปค่ะเพื่อนๆ ฝนตกนะคะ แต่ก็ยังไปได้อยู่ค่ะ ก็ ก็ยังไม่ท่วมเท่าไหร่ ในเขตพัทยานะคะ ถ้าเกิดฝนตกประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี้ก็จะท่วมแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นปัญหาที่การระบายน้ำนะคิดว่านะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่บริเวณฉีดยาค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณ ที่ฉีดวัคซีนนะคะ โรง โรงเรียนเมือง สิบเอ็ด ค่ะ ก็ไกลอยู่นะคะเพื่อนๆ ไกลมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็มารอนะคะ ลงทะเบียนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงทะเบียนกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรียกนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งรอค่ะ นั่งรอคิวนะคะ เราได้คิวที่ ห้าร้อย กว่าค่ะเพื่อนๆ บริเวณเขตในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะ เมือง สิบเอ็ด ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ คนเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ถึงคิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบริเวณข้างในนะคะ นั่งรอนะคะเขาเรียกฉีดวัคซีนค่ะ ก็จะมีการคัดกรองนะคะ แล้วก็สอบถามต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ จะเป็นโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากๆค่ะ เยอะจน คนเยอะค่ะ เยอะจริงๆนะคะ น่าจะประมาณ สองถึงสามพัน คนได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาตั้งแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกว่านะคะ เก้าโมง สิบโมงนะคะ ก็ประมาณ เก้าโมงกว่าๆค่ะ สรุปนะคะก็คือว่าเจ้าหน้าที่ส่งเรามาผิดสถานที่นะคะ เราต้องมีสิทธิ์นะคะได้ฉีดอยู่บริเวณโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะเพื่อนๆ เราต้องกลับไปที่เดิมนะคะ ตรงที่น้ำท่วมตั้งแต่ตอนเรามาตอนแรกๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปฉีดที่นั่นกันค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ก็จำเป็นต้องกลับมาทางสุขุมวิทสายนอกนะคะเพื่อนๆ ถนนสุขุมวิท แต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ บริเวณนี้แต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แล้วก็น้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ในเขตพื้นที่ในตัวเมืองพัทยากลางน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆ แต่ถนนสุขุมวิทน้ำไม่ท่วมนะคะ ตามปกติแถวนี้ก็น้ำท่วมนะคะ แต่วันนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ เริ่มเข้าเขตพัทยาใต้นะคะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ต่างพื้นที่ฝนก็ตกนะคะ อากาศแปรปรวนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าเขตพัทยาใต้นะคะ ยังอยู่ถนนสุขุมวิทนะคะเพื่อนๆ จะเข้าเขตพัทยาใต้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวหญิงให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ก็ฝนตกอยู่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ฉีดวัคซีนกันนะคะ ก็เดินทางกลับนะคะ สรุปก็คือเดินทางกลับไปโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะนะคะ ก็อยู่ซอยบัวขาวนะคะ ก็ฉีดที่นั่นค่ะ ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองเลยนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็งดการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ